สำนวนดอกไม้ดอกไม้ในภาษาฝรั่งเศสนะคะ Expression avec le mot fleur สำนวนแรกนะคะ Comme une fleur หมายถึงง่ายอะไรที่มันง่ายๆนะคะ C'est facile comme une fleur ง่ายยังกับดอกไม้เลยนะคะ La vie n'est pas toujours rose. Rose ก็คือดอกกุหลาบนะคะ แต่ในที่นี้เปรียบเสมือนดั่งสีชมพู เปรียบเสมือนกับโลกสวยนะคะ La vie n'est pas toujours rose. ชีวิตไม่ได้เป็นสีชมพู โลกไม่ได้สวยเสมอไปนั่นเองค่ะ Il n'y a pas de rose sans épine. Épine ก็คือหนามนะคะ ไม่มีกุหลาบดอกใดไร้หนาม หมายถึงไม่มีความสุขใด ๆ หรือความสำเร็จใด ๆ ที่ไม่ผ่านอุปสรรคค่ะ เพราะว่าความสำเร็จนะคะล้วนแล้วแต่มีขวากหนามเพื่อให้เราได้ฝ่าฟันถึงความสำเร็จนั่นเองค่ะ Être fleur bleue หมายถึงดอกไม้สีฟ้านะคะ แต่ในที่นี้หมายถึงความอ่อนไหวง่ายค่ะ Je suis fleur bleue ฉันเป็นคนอ่อนไหวง่ายนั่นเองค่ะ Vois la vie en rose นะคะ La vie ก็คือชีวิตนะคะ Rose ก็คือดอกกุหลาบนะคะ แต่ในที่นี้หมายถึงโลกเป็นสีชมพู ชีวิตเป็นสีชมพู การมองโลกในแง่ดีนั่นเองค่ะ Vois la vie en rose. และสำนวนสุดท้ายที่เราจะพูดถึงนะคะ Dans la fleur de l'âge นะคะ เปรียบเสมือนดั่งดอกไม้แรกแย้ม หมายถึงสาวแรกแย้มนั่นเองนะคะ ดอกไม้ทุกดอกนะคะล้วนแล้วแต่มีความแตกต่างกันไป ก็เปรียบเสมือนชีวิตคนเรานะคะ ก็ย่อมมีความสวยงามที่แตกต่างกันไปค่ะ โปรดจงใช้ชีวิตอย่างมีความสุขนะคะ สวัสดีค่ะ